เทศบาลเมืองมหาสารคามเปิดศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรชุมชน ชุมชนบ้านแมด ตามโครงการแพทย์แผนไทย ห่วงใยใส่ใจสุขภาพประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 วันที่ 19 สิงหาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรในชุมชน ชุมชนบ้านแมด ตามโครงการแพทย์แผนไทยห่วงใยใส่ใจสุขภาพ ประจำปี 2567 โดยมีนางณัฐิยา โยมไธสง ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมกล่าวรายงาน ณ สวนสมุนไพรบ้านแมด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำสมุนไพรไปใช้ในการแพทย์แผนไทย กับการดูแลสุขภาพของประชาชน นอกจากนี้มีเป้าหมายในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรในชุมชนจำนวน 4 แห่ง ได้แก่ 1. ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองมหาสารคาม ณ ชุมชนเครือวัลย์ 2 2. ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสามัคคี ณ ชุมชนธัญญา 2 3. ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านซองนางใหญ่ และ 4. ศูนย์บริการทางการแพทย์ศรีสวัสดิ์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สมุนไพรสำหรับนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพ ทั้งในด้านการส่งเสริมการป้องกันโรค รักษาฟื้นฟูสมรรถภาพให้ประชาชนในชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคาม ผู้เข้าร่วมประกอบด้วย สมาชิกสภาเทศบาล คณะครู นักเรียน โรงเรียนเทศบาลบ้านแมด อสม คณะกรรมการชุมชนจำนวน 50 คน
อันนี้คือน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งสรรพคุณของน้ำผึ้งค่ะ ช่วยลดริ้วรอย ให้ผิวใสค่ะ
สอง หนึ่ง ตื่นค่ะ โอเค วันนี้เป็นวันดี ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรในชุมชน เฮ้ ดุกดิกดุกดิก